หลังไมค์บอล วิเคราะห์ ลิเวอร์พูลชน เรอัล มาดริด ใครกันจะคว้าแชมป์ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก คืนนี้เวลาตีสองศึกชิงแชมป์ลิเวอร์พูลกับเรอัล มาดริด โดยเรอัล มาดริดนั้นทำให้เจ็บแสบและเป็นราชันเอาชนะลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไปได้สำเร็จ โดยวันนี้จะมีประเด็นอะไรบ้างไปฟังกันครับ โดยในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นเรอัล มาดริดคว้าแชมป์ไปแล้ว สิบสาม สมัยสูงสุดในรายการนี้ ส่วนลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปแล้ว หก สมัย โดยจะแข่งกันที่สนามสตาดออฟเดอะฟรองซ์เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส บอกเลยว่าทั้งสองทีมนั้นจัดเต็มแน่นอนครับผม มาดูความพร้อมทั้งสองทีม โดยลิเวอร์พูลตอนนี้ได้ติอาโก้ อาคันตาร่ากลับมาลงซ้อมกับทีมได้แล้ว หลังจากที่เจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายไป แต่ต้องรอเช็คความพร้อมอีกก่อนลงสนาม ฟาบินโญ่ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมได้เต็มสูบ หายจากอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า และโจโกเมสก็หายแล้วเช่นกัน ส่วนดีวอกโอริกี้ผู้ที่เป็นที่พึ่งพาทางใจชาวลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ลงเล่นหลังจากที่เจ็บกล้ามเนื้อในการซ้อม เฟอร์กิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ นาทีนี้เจ้าตัวทั้งสองคนได้ลงตัวจริงพร้อมชนแน่นอน ส่วนที่เหลือพร้อมฟิตลงเต็มที่ครับ มาทางเรอัล มาดริด ดาวิน อาราบาตอนนี้กลับมาฟิตพร้อมลงเล่นแล้วหลังจากเจ็บกล้ามเนื้อช่องท้อง อาจทำให้นาโช เฟร์นันเดสต้องกลับไปนั่งสำรองตามเดิม ส่วนคนอื่นๆพร้อมลุยเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคาเรน เบนเซม่า วินิซิอุส จูเนียร์ ลูก้า โมดริช และคนอื่นๆ ส่วนคาดการณ์นักเตะที่จะลงสนามก็จะมี ลิเวอร์พูลมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู อลิซง เบเกอร์ กองหลัง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ เอนดรู โรเบิร์ตสัน กองกลาง จอร์แดน เอนเดอร์สัน ฟาบินโญ่ ติอาโก้ อาคันตาร่า กองหน้า โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ หลุยส์ ดิอาซ หรือไม่อาจจะเป็น โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ติอาโก้ โชตา และซาดิโอ มาเน่ เรอัล มาดริดก็จะมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม เช่นกัน ผู้รักษาประตู ตีบัว กูตัว กองหลัง ดานี่ กาบายาส เอเดน มิลิเตา ดาวิน อาราบา เฟนกอง แมนนี่ กองกลาง โทนี่ โค กาซิมิโร่ ลูก้า โมดริช กองหน้า เฟเดริโก้ วัลเวร์เด้ คาริม เบนเซม่า และวินิซิอุส จูเนียร์ สถิติ ห้า นัดที่เจอกันมา ยี่สิบสาม เดือน สิบ สองพันสิบสี่ ลิเวอร์พูลแพ้กับเรอัลมาดริดไป สามต่อศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบสี่ เรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งต่อศูนย์ ในรายการ ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่ม ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันสิบแปด เรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูล สามต่อหนึ่ง ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิง เจ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูลไป สามต่อหนึ่ง ยู ซี แอล รอบ แปด ทีม สิบห้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลเสมอกับเรอัลมาดริดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีม ถ้าดูจากสถิติที่เจอกันนั้น ถือได้ว่าลิเวอร์พูลเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด นัดชิงนี้คงเป็นนัดที่ลิเวอร์พูลจะสามารถแก้อาถรรพ์ในการเจอกับเรอัลมาดริดได้หรือไม่ นัดนี้เราได้รู้กันครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ